โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทอน Arter นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามเดอะลิงนะครับ เอาเมตร40มาเล่นนะครับ ลมดีครับวันนี้ลมดี เมตร40สายสวยครับตัวนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ก็มีว่าวหลายตัวนะครับ มาเล่นกัน 6-7 ตัวนะครับ นี่คนเยอะอยู่นะครับ มันโฟกัสไม่ค่อยเห็นเนี่ย เหลืองทองมาเชียร์ ก็สีเหลืองเวลามันสะท้อนกับพระอาทิตย์มันจะเป็นสีทองนะ สวยดี ดูการใส่ฮะ ใส่สวยมากครับ อันนี้มันเป็นการใส่ผมแต่งให้มันใส่นะครับ ธนูดังมากครับ อันนี้ของผมใส่ดินน้ำมันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มอีกนะครับ ว่ามันใส่ยังไง เราก็ถ่วงให้มันได้แบบให้มันส่ายตามที่ต้องการนะ ถ้าเราใส่ไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะหมุนเลยนะ เราก็ใส่แค่ พอให้มันส่ายเนี่ยให้มันแบบกึ่งกึ่งเกือบจะหมุน ของผมใส่แบบกึ่งเกือบจะหมุนนะ แต่ไม่หมุน มันก็จะทำให้เวลาวงส่ายมันจะได้กว้างขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความแข็งของปีกด้วยแล้วก็ แรงลมด้วยนะครับเราต้องมา แต่งค่อยๆแต่งนะครับ ของผมจะไม่มีปัญหารอยลมนะครับเพราะว่าผม แต่งให้มันส่ายนะครับพอว่าวส่ายปั๊บมันจะไม่ลอยลมทันทีถ้าว่าวนิ่งมันจะลอยลมนะครับ แล้วก็สายนี่คือขับธนูดีมากครับ ดูใกล้ๆฮะ เรียบร้อย อยากเข้ากล้องเฉยอยากเข้ากล้องเฉย แต่ว่าอยากเข้ากล้องเฉย ว่าว FC นะครับตอนนี้ สงสัยอยากเข้ากล้อง